ย่านนี้นะคะก็จะเรียกว่า Lushan Road นะคะ Lushan Road ก็จะมีแบบสตรีทฟู้ดเยอะแยะเลยเป็นแหล่งที่นักศึกษานักเรียนหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมาซื้อของกินกันนะคะ ตามเส้นทางนี้ ของกินเพียบเลย ถ้าเสาร์อาทิตย์นะไม่ต้องพูดถึงคือทุกร้านคนต่อแถว ยาวมาก ยาวถึงที่สุด เดี๋ยวจะพาไปร้านดังนะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่พี่ทีชื่นชอบนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบทำเป็นแผ่นแป้งแบบนี้ แล้วเขาก็จะแปะแปะลงไปในนี้ นี่แล้วก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ บางคนก็จะใส่ซอส บางคนก็ไม่ใส่นะคะ นี่ ขายดีมากเลย我们又来啦一个白糖芝麻饼，不要肉的。
要白糖的吗？
对呀，
哦，我以为要白糖的，要梅菜扣肉的。
谢谢。好。แล้วเขาก็จะใส่ไส้เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็นวดนวดแบบนี้หูแป้งดูนุ่มมาก ทำทีละอันทีละอัน ร้านนี้ยังรับเงินสดนะเห็นไหม แต่จะเป็นแบบหลิงเฉียนก็คือแบบ เอ่อ ไม่ใช่แบงค์ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ร้อยหยวนอะไรแบบนี้ นี่ ว้าว เสร็จแล้วปัดแป้งออก เสร็จแล้วก็จะแปะลงไปใส่น้ำนะคะโหวันนี้สบายเลย <laughs> ว้าวเจนปัง 白糖芝麻饼อ่า ก็จะแปะแปะในแบบคล้ายๆโอ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่ซอสลงไปแล้วแต่เราชอบเลย ฟังลาเจียว นี่ค่ะ ว้าว很有意思哦 very interesting นะ อ่า พอเสร็จแล้วเขาจะพับ พับปุ๊บ ก็จะใส่ถุงให้เรา มันก็จะมีกลิ่นหอมแบบความไหม้นะคะ
嗯，谢谢。
มาชิมกันค่ะ ร้อนๆเลยนะ เมื่อกี้พาไปดูที่ร้านแล้ว อืม ว้าว มันมีความหวานของแผ่นแป้ง ความหอมความขมของ ของที่แปะแปะเตา อร่อยมาก หวานงาข้างในนะคะ แล้วก็ซอสเผ็ดนิดๆ โดยรวมคืออร่อยมากๆ ใครมาต้องมาลองนะ ร้านนี้เท่านั้นนะคะที่อร่อย มันมีร้านปลอมด้วยนะ อืม อร่อยอะ ชิมอีกคำ โอ้โห อร่อยมาก อร่อยมากๆ สิบเต็มสิบไปเลย นี่ค่ะ อร่อยมาก